ยกเว้นแพทย์นะคะ วินิจฉัยให้เป็นโรคเรื้อรังไม่เกิน 365 วันต่อปีปฏิทิน สูตรการคำนวณนะคะ ก็ให้ใช้ฐานค่าจ้าง 4,800 อะค่ะ หาร 30 วันก็จะได้ค่าจ้างเฉลี่ยวันละ 160 คูณ 50% นะคะ ก็เท่ากับ 80 บาทนั่นเอง ส่วนใครที่เป็นผู้ประกันตนม40 นะคะ ก็จะมี 3 ทางเลือกค่ะ โดยทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 ก็คือนะคะ ผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว 1 วันขึ้นไป ได้ค่าชดเชยวันละ 300 บาท 2 นะคะ ไม่นอนโรงพยาบาลแต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปค่ะ ก็จะจ่ายค่าชดเชยวันละ 200 บาท ทั้งหมดรวมกันแล้ว ปีละไม่เกิน 30 วันต่อปีนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 3 ของผู้ประกันตนม40 นะคะ ผู้ป่วยในนอนรักษาตัวตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปค่ะ ก็จะได้ค่าชดเชยวันละ